วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 สอง
ถ้าจะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา และ เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในประเทศอียิปต์ขณะนี้ ได้กลายเป็นสนามของการทดสอบอิทธิพลและอำนาจของโลกตะวันตกกับ มหาอำนาจในตะวันออกกลางนะครับที่แน่ชัดก็คือว่าทางด้านโลกตะวันตก อเมริกานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของอียิปต์เนี่ยก็ส่งเสียงดังมากพร้อมๆกับอีกหลายประเทศในยุโรปนะครับที่ออกมาประณามการใช้กำลัง ปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงอย่างรุนแรงนะครับจนถึงขณะนี้ก็น่าจะมีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนบาดเจ็บ สี่ถึงห้าพัน คน แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าอีกด้านหนึ่งในตะวันออกกลางนะครับหลายประเทศ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียซึ่งถือว่าเป็นพี่เบิ้มใหญ่ของตะวันออกกลางเนี่ย น้ำเสียงที่ตรงข้ามกับประเทศตะวันตกเลยนะครับคุณสุวิชัยครับ
ครับ
เพราะว่าออกมาชัดเจนว่าหนุนรัฐบาลที่มีทหารเนี่ยเป็นผู้ตั้งขึ้นมา
อืม
แล้วก็แสดงความเห็นด้วยกับทหารที่ใช้กำลังในการจัดการกับสมาชิกหรือผู้ประท้วงที่เป็นผู้สนับสนุนกลุ่มมุสลิมพลาดอนภาพนะครับซึ่งตอนนี้ก็ตกเป็นเป้าของการถูกไล่ล่านะครับผู้นำทางจิตวิญญาณนายโมฮัมหมัดบาดีก็ถูกจับตัวไปแล้วเมื่อวานซืนนี้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็แกนนำอีกหลายคนก็ถูกคุมขัง ทางซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นคนที่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนทางด้านการเงินและความช่วยเหลือกับอียิปต์นี่เป็นรายใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งละ
มากกว่าสหรัฐด้วย
ตอนนี้แซงหน้าขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ที่ชัดเจนก็คือว่าซาอุดิอาระเบียก็ดี ยู เอ อี เนี่ยหรือ United Arab Emirates เนี่ยรวมไปถึง คูเวต ไม่ชอบ มุสลิม Brotherhood มาก เพราะว่ามองว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรง
ใช่ครับ
เคร่งศาสนา ซึ่งถ้าหากขึ้นมามีอำนาจอีกเนี่ยก็จะมีผลต่อความสัมพันธ์กับ ตัวเอง ฉะนั้นจึงได้ หนุนหลังกองทัพ แล้วก็ได้บอกกับบารักโอบามานะครับว่า อย่าไปประนีประนอมกับมุสลิมบราเธอร์ฮูด ให้หนุนหลังกองทัพของอียิปต์นี่แหละ
ครับ
ที่จะสามารถจัดการหรือว่าปราบปรามมุสลิมบราเธอร์ฮูดได้ที่มันน่าแปลกกว่านั้นนะครับคุณเทพชัยก็คือว่าอิสราเอลซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นศัตรูกับ ประเทศ ในอาหรับของตะวันออกกลางอย่างซาอุดิอาระเบียหรือ ยู เอ อี เนี่ยในกรณีนี้เนี่ยมาเป็น พันธมิตรกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยก็มีปัญหา กับมุสลิมบราเธอร์ฮูดพอสมควรทีเดียว ฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าพันธมิตรของสหรัฐในตะวันออกกลางใหญ่ๆอย่างซาอุก็ดี ยู เอ อี ก็ดีและอิสราเอลก็ดีเนี่ยยืนกันคนละข้างกับสหรัฐในเรื่องนี้ ว่าควรจะ ทำอย่างไรกับ มุสลิมบราเธอร์ฮูดและกองทัพของ อียิปต์ที่ตอนนี้สนับสนุนรัฐบาลชั่วคราวอยู่ ตัวบารักโอบามาเนี่ยพยายามที่จะไกล่เกลี่ยคล้ายๆกับว่า กลัวว่าตัวเองจะถูกมองว่าไปสนับสนุนกองทัพซึ่งก่อการรัฐประหาร สหรัฐเองก็ตั้งหลักมาตลอดนะครับว่าใครก็ตามแต่ที่ ก่อรัฐประหารโดยเฉพาะล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่สหรัฐจะไม่คบด้วย
ครับ
จะตัดความช่วยเหลือทันทีแต่ในกรณีอียิปต์เนี่ยบารักโอบามาช้ามากครับเฉยมากถึงวันนี้ก็ยังไม่บอกว่าเนี่ยเป็นคูนะนี่เป็นการปฏิวัตินะเพียงแต่ว่ามีการยกเลิกการซ้อมรบกับอียิปต์ที่วางแผนไว้เดิม
ใช่ครับ
และก็ชะลอการส่งฝูงบิน เอฟ สิบหก ที่เป็นคำสั่งซื้อ
ครับ
ชะลอเท่านั้นนะครับไม่ได้บอกว่าจะระงับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็กำลังบอกว่าจะ ระงับ ความช่วยเหลือทางทหาร
อืม
ให้กับอียิปต์เพื่อจะแสดงว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่กองทัพใช้ในการปราบปรามกลุ่มต่อต้านที่ส่วนใหญ่เป็นมุสลิมบราเธอร์ฮูดนี่แหละ บารักโอบามาก็พยายามจะบอกกับกองทัพว่าคุณจะใช้ความรุนแรงกับผู้ประท้วงและควรที่จะหาทางออก พร้อมๆกับมุสลิมบราเธอร์ฮูดคือพูดคล้ายๆกับว่าแบ่งสรรอำนาจกันนะตั้งถ้าตั้งรัฐบาลใหม่เลือกตั้งใหม่เนี่ยก็ให้
ใช่ครับ
อยู่ร่วมกันให้ได้อย่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมิฉะนั้นจะเกิดการนองเลือดแต่ว่าซาอุดีอาระเบียก็บอกกับสหรัฐบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ถ้าคุณพูดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มุสลิมบราเธอร์ฮูดจะกลับมาเป็นใหญ่แน่นอนถ้าจะมีการเลือกตั้งก็จะกลับมาอีกแล้วคุณก็จะปล่อยให้อียิปต์เนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มหัวรุนแรงซึ่งจะมีผลต่อเพื่อนบ้านอื่นๆในตะวันออกกลางเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้บารักโอบามาก็ ทำอะไรไม่ถูกเท่าไหร่เพราะว่าเอาก็จริงๆคนคิดว่าอเมริกาสั่งอียิปต์ได้เพราะว่าให้ความช่วยเหลือจริงๆยอดเงินช่วยเหลือก็ไม่ได้มากนะ
ใช่ครับ
ซาอุกับ ยู เอ อี เนี่ยปรากฏว่า พอเกิดเรื่องเนี่ยได้ร่วมกัน บอกว่าบริเอาเงินมาลงขันเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วเงินที่ลงขันช่วยอียิปต์เนี่ยสูงกว่าที่อเมริกาให้กับอียิปต์ตั้งหลายเท่าเนี่ย
อืม ครับ ชัดเจนว่าตอนนี้อิทธิพลของอเมริกาต่ออียิปต์เนี่ยมันไม่ได้มากมายเหมือนเมื่อก่อนนี้แล้วนะครับถ้ามองย้อนกลับไปช่วงก่อนที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วก็นำไปสู่การโค่นล้มรัฐบาลของ
ครับ
นายโมซี่นะครับถ้าจำกันได้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ทาง ประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยก็ได้พยายามที่จะส่ง สารนะครับแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยกับผู้นำกองทัพของอียิปต์ก็คือนายพลอับเดลฟาตาอัลซีซีนะครับบอกว่า
อืม
เนี่ยคงอย่าใช้ความรุนแรงในการปราบปรามกลุ่มประท้วงนะและคงต้องหาทางที่จะพูดคุยกับกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดนะครับเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาด้วยกัน แต่ว่า
นายพลซีซี่ฟังไหม <laughs> ครับ
นายพลซีซี ทำตรงข้ามเลย นะครับก็คือทำการปราบปรามอย่างรุนแรงแล้วก็มีการยึดอำนาจด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งตรงนี้ครับทำให้เห็นชัดเจนว่าอิทธิพลของอเมริกาต่ออียิปต์เนี่ยมันลดน้อยลงเยอะทีเดียว
อืม ครับผมอ่านอืม
แม้ ครับแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับนายชักเฮเกลก็ยอมรับนะครับว่า
อืม
ความสามารถของอเมริกาในการที่จะชี้ให้อียิปต์ทำอะไรเนี่ยมันจำกัดมากในขณะนี้
คือโอ้ไม่ใช่เหมือนกับแต่ก่อนนะสั่งซ้ายหันขวาหันได้ ความจริงเนี่ยตอนที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาล้มฮอสนีมูบารักเมื่อสองปีก่อนนะครับ
ครับ
ประเทศใกล้ๆของอียิปต์อย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
ยังไปบอกกับอเมริกาเลยบอกเนี่ยคุณอย่าไปสนับสนุนให้เขาล้มฮอสนีมูบารักนะเพราะว่าฮอสนีมูบารักเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนบ้านทั้งหลายและเป็นมิตรกับสหรัฐด้วยไม่ใช่หรือแต่ว่าสหรัฐก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าประชาชนลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มไปได้ตอนนี้พอมาเจอสภาพอย่างนี้เนี่ยก็ เป็นเรื่องลำบากแล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอียิปต์คบหากับสหรัฐก็เพราะมีความช่วยเหลือทางทหาร ซึ่ง หลายๆเรื่องเนี่ยก็โน่นนะย้อนกลับไป ก่อนหน้าที่จะมีการโค่นล้มฮอสนีมูบารักแล้วก็หลังจากที่มอร์ซี่ชนะเลือกตั้งก็ดูเหมือนว่ายังจะให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ แต่ว่า ประเทศอาหรับโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียกับ ยู เอ อี เนี่ย รวมกันตัวเลขล่าสุดนี่บอกว่าลงขันกันได้ถึง สิบสอง billion ยู เอส นะครับคือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ คล้ายๆกับเป็นแผนช่วยเหลือเศรษฐกิจให้ฟื้นเนี่ยด้วยเงินก้อนมโหฬาร และตัวซาอุดีอาระเบียเองเนี่ย ตัวเองคือ ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับบอกว่าภายในไม่กี่วัน หลังจากที่มีเรื่องเนี่ยก็โอนเงินเข้าไปแล้ว สองพัน ล้านเหรียญเข้าไปในธนาคารกลางของประเทศเลยนะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าพูดยังไงทำอย่างนั้นน่ะ
และนี่เป็นคงจะเป็นเหตุผลสำคัญละที่ทำให้ ผู้นำฐานของอียิปต์เนี่ยมีความแข็งกร้าวมาก เพราะว่าถ้าเทียบกับความช่วยเหลือที่ได้รับจากอเมริกา ซึ่งภาพก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าเยอะมากนะ
ครับ
เมื่อกี้คุณสุชัยบอกว่าทางกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางที่มีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำเนี่ยให้เงินช่วยเหลืออียิปต์
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยอเมริกาให้เท่าไหร่ทราบไหมครับ
ครับ เท่าไหร่
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญเท่านั้นเอง
โอ้โหกระจอกมาก
น้อยกว่าถึงสิบเท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้คาดหวังว่าน้ำเสียงของอเมริกาวันนี้ก็จะดังเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะครับว่าช่วงก่อนที่จะมีการล้มล้างรัฐบาลของนายโมซี่เนี่ย
ครับ อืม
อเมริกาก็พยายามจะกระตุ้นให้ทางผู้นำกองทัพเนี่ยหาทางพูดคุยเจรจากับ Muslim Brotherhood
อืม
แต่ว่าทางซาอุดิอาระเบียกับทาง ยู เอ อี
ครับ
บอกว่าอย่าไปคุย อย่าไปยอมประนีประนอมเป็นขาด
อืม อืม
แล้วก็บอกให้จัดการ แล้วก็พร้อมกันนั้นก็มีเงินช่วยเหลือที่ตามมา หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญทันที
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละก็คงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทาง รัฐบาลชุดใหม่ในอียิปต์แล้วก็ผู้นำกองทัพของอียิปต์เนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับน้ำเสียงของสหรัฐมากเท่าไหร่นักละ
ครับตัวอิสราเอลเนี่ยความจริงปกติไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับซาอุดีอาระเบียและ ยู เอ อี นะครับ แต่ว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพูดภาษาเดียวกัน เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยต้องการให้รัฐบาลอียิปต์เนี่ย สู้กับกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงในอียิปต์ เพราะว่าชายแดนเนี่ยติดกัน
ครับ
ชายแดนของอิสราเอลเนี่ยจะแย่มากเลย <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีความไร้เสถียรภาพเกิดขึ้นอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ฉะนั้นก็ เรียกว่าโอบอุ้มรัฐบาลทหารที่สนับสนุนรัฐบาลชั่วคราวขณะนี้แหละ และก็เขาบอกว่าการ อิสราเอลมองว่าการที่โมซี่ถูกล้มล้างไปเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมาก ที่จะทำให้ กลุ่ม หัวรุนแรง อิสลามในตะวันออกกลางนั้นเนี่ย จะได้ รู้ว่า ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ต้องการ แนวทางหัวรุนแรงอย่างนี้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าอิสราเอลพอเห็นว่าซาอุดีอาระเบียกับ ยู เอ อี คิดเหมือนตัวเองเนี่ยก็เริ่มพูดภาษาเดียวกันก็ส่งสัญญาณไปให้สหรัฐด้วยนะครับอิสราเอลบอกว่าเนี่ยผม
ครับ
ปกติจะไม่พูดคุยกับซาอุกับ ยู เอ อี นะแต่คราวเนี่ยเห็นชัดเจนว่าคุณจะต้องฟังเขาละเพราะว่า ความมั่นคงเสถียรภาพตะวันออกกลางจะอยู่ได้ถ้า สมมุติว่าอียิปต์เนี่ยไม่กลายเป็นประเทศที่ปกครองโดยกลุ่มหัวรุนแรงซึ่งจะมีผลไม่เพียงต่อกับเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่ว่าทั้งตะวันออกกลางจะมีปัญหาแล้วอเมริกาจะลำบากเอง
ครับ
ถ้าอเมริกาเนี่ยยอมให้เกิดเรื่องเช่นนี้ได้ ความจริงเขาบอกว่าอิสราเอลเนี่ยก็ไม่ได้ประสานโดยตรงกับประเทศใน อ่าว อาหรับหรือว่าในตะวันออกกลางนี่นะครับ เพราะว่าซาอุดีกับ ยู เอ อี เนี่ยประสานกันใกล้ชิดละ แต่ว่าสหรัฐเนี่ย จริงๆแล้วก็เดิมที ก็ไม่เชื่อว่าซาอุดีอาระเบียกับ ยู เอ อี เนี่ยจะจับมือกันแน่นในเรื่องอียิปต์และก็เรียกว่า ไม่สนใจว่าสหรัฐอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำไป
ครับ
ถือถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ต้องมาปรึกษาหารือก่อนแต่คราวนี้สองประเทศนี้คล้ายๆกับจะเชื่อว่าสหรัฐไม่เข้าใจอะ ว่าปัญหามันร้ายแรงนะถ้าปล่อยให้เหตุการณ์ในซาอุเป็นอย่างนี้ต่อไปโดยที่ในท้ายที่สุดเนี่ยกลุ่มหัวรุนแรงจะขึ้นมาปกครองประเทศ สหรัฐเนี่ยคล้ายๆกับจะทำตัวเป็นพี่เบิ้มพยายามจะบอกว่า คุณอย่าทะเลาะกันแล้วก็แบ่งอำนาจกันอย่างน้อยสหรัฐก็ยังมีอิทธิพลได้คล้ายๆกับตัวเองเป็นคนเป็น kingmaker เป็นคนสั่งการเป็นคนจัดระบบในอียิปต์ได้ แต่ว่าสองประเทศนี้ที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านของอิสราเอลของอียิปต์รู้เลยว่า no way พวกมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยไม่ฟังคุณหรอกแต่แรกๆอาจจะแกล้งฟังคุณแต่ว่าพอสุดท้ายไปได้อำนาจมาแล้วคุณถูกเตะออกไปข้างนอกแน่นอน
ใช่ครับ
อืม
ซาอุดิอาระเบียจะมีความเกรงกลัวอิทธิพลของมุสลิมบราเธอร์ฮูดมากเป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่ยังปกครองด้วยระบบกษัตริย์อยู่แล้วก็ยังมีความกลัว การที่จะประชาชนในประเทศเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจหรืออิทธิพลจากการเคลื่อนไหวหรือความสำเร็จของมุสลิมบราเธอร์ฮูดในประเทศอย่างอียิปต์นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆในในตะวันออกกลางเนี่ยก็มีสองประเทศนะครับที่ดูเหมือนว่าจะ ออกมา หนุนมุสลิมบราเธอร์ฮูดพอสมควรก็คือกาตาร์นะครับกับตุรกี
อืม
ซึ่งสองประเทศนี้ก็กำลังแข่งกับซาอุดิอาระเบียละในการที่จะขยายอิทธิพลอำนาจในแถบแถบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอียิปต์ก็เลยกลายเป็นสนามการแข่งขันทางด้านอิทธิพลทางการเมืองของประเทศในแถบนั้นล่ะนะครับ
อืมครับตัวรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเองจอห์นเคอรีเนี่ยก็บอกว่าพยายามที่จะพูดคุยกับซาอุดีอาระเบียและก็ ยู เอ อี เนี่ยให้พูดจาภาษาเดียวกันกับสหรัฐ ทั้งก่อนและหลังที่มอร์ซี่ถูกโค่นแสดงว่ารู้กันนะ
ครับ
ความจริงเนี่ยก่อนจะมีการก่อรัฐประหารเนี่ย กองทัพของอียิปต์ได้ปรึกษาหารือกับสหรัฐอย่างไม่เป็นทางการ
<laughs> ใช่ครับ
นะสหรัฐก็พยายามจะบอกกับนายทหารโดยเฉพาะนายพลซีซี่ของอียิปต์ว่าคุณอย่านะคุณอย่าก่อรัฐประหารนะมันจะยุ่งแล้วก็ผมเนี่ยจะไม่มีทางเลือกเลยนอกจากจะประกาศตัดความสัมพันธ์หรือตัดความช่วยเหลือให้คุณ แต่นายพลซีซี่ก็ดูเหมือนไม่สนใจครับไม่ฟังก็เลยเดินหน้าที่จะจัดการต่อไปจนเกิดเรื่องวุ่นวายถึงขณะนี้นี่แหละครับ
ครับจนถึงขณะนี้นะครับท่าทีของอเมริกาต่ออียิปต์เนี่ยก็มีความชัดเจนในเรื่องของการ ยุดการก็เรียกว่าอะไรการของการยุติความ
อือฮึ
การฝึกร่วมทางทหาร
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเลื่อนการส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับให้กับกองทัพอียิปต์นะครับซึ่งได้มีการตกลงซื้อกันก่อนหน้านี้เนี่ยนี่ก็เป็นการกระทำในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าเพราะว่าคงไม่มีผลต่อ
อือฮึ
เหตุการณ์ในอียิปต์มากเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
ถ้าเรากลับไปดูในสถานการณ์ในอียิปต์ในขณะนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่ากลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างจะลำบากมากคุณสุวิชัยเพราะว่า
ครับ
เมื่อวันซืนนี้แกนผู้นำคนสำคัญซึ่งถือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณของมุสลิมบราเธอร์ฮูดนะครับก็คือมูฮัมหมัดบาดีเนี่ยก็ถูกจับกุมตัวไป
คือจับไปอย่างเงี้ยผมถือว่าเขาเรียกว่าไม่เผาผีกันแล้วล่ะ
ครับ
ถือว่าตอนเนี้ยทางกองทัพเนี่ยบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องจัดการปราบปรามไอ้เรื่องที่จะมานั่งคุยกันเพื่อจะตั้งรัฐบาลร่วมกันหรือว่าเพื่อที่จะปรองดองกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วอืม
ใช่ครับ ซึ่งนอกจากการจับกลุ่มตัวนายมูฮัมหมัดบาดีแล้วนะครับก็ยังมีการจับกลุ่มแกนนำของมุสลิมบราเธอร์ฮูดอีกหลายคนเลยนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนอีกจำนวนมากก็ถูกคุมขังอยู่เพราะฉะนั้น มีการวิเคราะห์ล่าสุดมาจากกรุงไคโรนะครับว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยคงอยู่ในฐานะที่ลำบากมาก
ครับ
เพราะว่าทางกองทัพเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ฟังเสียงจากภายนอกประเทศนะครับก็เดินหน้าในการใช้อำนาจในกำลังทหารในการปราบปรามอย่างต่อเนื่องต่อไป
อืม อืม ครับ
นะครับ
อืม
ที่น่าสนใจคุณสุชัยครับในช่วง
อืม
สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ สื่อมวลชนในอียิปต์เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกทางการควบคุมอยู่เนี่ยส่งเสียงประสานขานรับ สนับสนุนกองทัพและรัฐบาลเป็นอย่างมากเลย
คือเห็นด้วยกับการปฏิวัติเหรอ
ใช่ครับโดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์ทั้งของรัฐบาลและของเอกชนเนี่ย
อืม
มีการสอดแทรก รายการข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
อืม
นะครับเพื่อที่จะเหมือนกับส่งสารออกไปนอกประเทศอ่ะ
ครับ
เพื่อเป็นการตอบโต้กับสื่อตะวันตกที่ทางรัฐบาลมองว่า เข้าข้างฝ่ายมุสลิมบราเธอร์ฮูดมากเกินไป
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นการทำ พี อาร์ เชิงรุกนะครับแถลงข่าวเมื่อก่อนก็แถลงเป็นภาษาอาหรับิกอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้แถลงข่าวก็เป็นสองภาษาแล้วมีภาษาอังกฤษ
เพราะเขารู้ว่าในเวทีสากลเนี่ยกำลังมองว่า กลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดนั้นมีความชอบธรรมเพราะว่าชนะเลือกตั้งมา
ใช่ครับ
ก็แปลว่าคุณ รัฐประหารเนี่ยคุณทำผิดกระบวนการประชาธิปไตย ขณะที่คนอียิปต์จำนวนหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็มองว่ากลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยน่ากลัว ใช้ความรุนแรงแล้วก็ใช้ ความสุดขั้วศาสนาเนี่ยที่จะมาปกครองประเทศ ซึ่งก็ต่างคนต่างมองมันจึงทำให้ตอนนี้มันแบ่งกันเป็นขั้วๆจริงๆนะแบ่งกันเรียกว่าขีดเส้นตรงกลางเลยแหละของอียิปต์และแม้กระทั่งใน
ครับ
ตะวันออกกลางก็แบ่งเป็นสองค่ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ายหนึ่งอยู่ข้าง กองทัพอียิปต์อีกค่ายหนึ่งมาอยู่ข้างมุสลิมบราเธอร์ฮูดอย่างที่เห็นชัดเจนทีเดียวครับ
ครับที่ความน่ากลัวของสถานการณ์ในอียิปต์ขณะนี้ก็คือความเป็นไปได้ที่มันจะบานปลายกลายเป็นการปะทะกันระหว่างประชาชนที่มีความเห็นตรงกันข้ามกันนะครับ
อืมคือชาวบ้านตีกันแล้วล่ะ
ใช่ครับเพราะว่ามุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยอาจจะมีคนที่สนับสนุนอยู่เยอะนะครับแต่ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามไม่เห็นด้วยนี่ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่สมาชิกของกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยได้มีการประท้วงอย่างต่อเนื่อง
อืม
ก็ทำให้กลุ่มที่ตอนนี้อยู่ข้างรัฐบาลเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับมีการเข้าไปกุมรุมทำร้ายมีการปะทะกันหลายจุดนะครับ
อืม ครับ
ในการที่กลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ยไป ทำลายเผาโบสถ์ของชาวคริสต์ที่ว่าคอปติกคอปติกคริสเตียนนะครับคือเป็นคริสเตียนอียิปต์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกต่อต้านอย่างกว้างขวางมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
สถานการณ์ในอียิปต์นี้เรายังไม่เห็นหนทางหรือแสงสว่างตรงไหนนะครับว่ามันจะยุติโดยเร็วนะครับ
มันจะยากมากไงครับเพราะว่ามันไม่มีเส้นขีดขาวดำว่าตรงนี้ถูกตรงนี้ผิด
ครับ
ถ้าคุณมองแง่หนึ่งมุมหนึ่งก็คือกระบวนการประชาธิปไตยเขาได้รับการเลือกตั้งมาประชาชนเลือกเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีความชอบธรรม แต่ถ้าคุณมองจากอีกแง่หนึ่งก็คือว่าพวกเขาได้รับการเลือกตั้งแล้วเขาปกครองประเทศลักษณะที่อำนาจไปอยู่ที่คนกลุ่มเดียว
ครับ
และใช้คนเพียงกลุ่มเดียวไม่ฟังเสียงส่วนน้อย เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นคอร์รัปชันก็ยังมีมากมายและยังมีแนวโน้มว่าจะใช้ความสุดขั้วของศาสนาเนี่ยมาปกครองประเทศก็ทำให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่พอใจ
ครับ
แต่ว่า นอกเหนือไปจากการเมืองภายในแล้วก็มีการเมืองระหว่างประเทศที่ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เกิดความสลับซับซ้อนว่าสหรัฐนี่อยู่ข้างหนึ่ง
ครับ
ขณะเดียวกันที่ รัสเซียจีนเรายังมองไม่เห็นนะครับว่ามีจุดยืนอย่างไรแต่ว่า สหรัฐคราวนี้ไม่ได้มีเรื่องกับรัสเซียหรือจีนตรงกันข้ามกับมีเรื่องกับพันธมิตรตัวเองในตะวันออกกลางเนี่ยแล้วซาอุดิอาระเบียนี่เขาถือว่ามันสั่นคลอนเขาเลยนะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอียิปต์แล้วไม่มั่นคงและ
ใช่ครับ
ผู้ที่มามีอำนาจนั่นคือฝ่ายตรงกันข้ามกับเขาเนี่ยเขาก็ถือว่าเขายอมไม่ได้ นี่คือปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้น กับ การเมืองระหว่างประเทศในกรณีของอียิปต์ขณะที่ในประเทศเองก็เอากันไม่อยู่เพราะมันไม่มีมือที่สามหรือว่าปาร์ตี้ที่สามที่จะมาไกล่เกลี่ย หรือที่จะมาเป็นคนกลางได้เพราะไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับกรณีนี้ยิ่งมีตัวตัวปัจจัยเรื่องอิสราเอลเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
ครับ
ก็ยิ่งจะทำให้การเผชิญหน้ามันหนักหน่วงขึ้นเพราะว่าหลายประเทศในตะวันออกกลางก็จะมองว่าซาอุกับ ยู เอ อี เนี่ยถ้าไปจับมือกับอิสราเอลก็เท่ากับทรยศหักหลังต่อโลกอาหรับนะ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้บานปลายกลายเป็นเรื่องความขัดแย้งที่กว้างขวางเหนือจาก ขอบเขตของอียิปต์แล้วล่ะ
ครับใช่ครับคือชัดเจนว่าซาอุดิอาระเบียกับอเมริกาเนี่ยมีความเห็นจุดยืนต่อสถานการณ์ในอียิปต์นี้ตรงข้ามกันเลย
ครับ
ในขณะที่โอบามาอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์การปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
อืม อืม
กษัตริย์อับดุลลาห์ของซาอุดิอาระเบียเนี่ย ได้ออกมาเรียกร้อง ให้ส่งเสริมนะครับสนับสนุนการต่อสู้สิ่งที่กษัตริย์อับดุลลาห์เรียกว่าเป็นการก่อการร้าย และการนิยมความรุนแรงในอียิปต์เนี่ยก็หมายความว่าเห็นด้วยก็คงเป็นการแสดงความเห็นด้วยกับการที่กองทัพอียิปต์เนี่ยใช้กำลังในการปราบปรามกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดนะครับผมว่านี่เป็นประเด็นที่
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วก็แหลมคมมากซึ่งก็คงทำให้ กลุ่มประเทศตะวันตกเนี่ยกับประเทศอย่างซาอุดิอาระเบียแล้วก็อีกหลายประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยคงจะต้อง มีประเด็นที่ถกเถียงแล้วก็คงจะถือว่าถึงจุดที่มีความขัดแย้งทางด้านความคิดนี่ก็คงจะไม่ผิดละ
ครับมีคนบอกว่าเอ๊ะจะเกิดสงครามกลางเมืองไหมความจริงมันเกิดแล้วนะ
ใช่ครับ
ความจริงมันก็คือสงครามกลางเมืองทุกวันนี้มีการไล่ฆ่ากัน มีการใช้อาวุธต่างฝ่ายต่างมีอาวุธละตอนนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพมีอาวุธอย่างเดียวแล้วถ้าดูจากข่าวเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มนี้มีโอกาสก็จะไล่ยิงอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง ก็จะถูกจับจับไปแล้วก็ยิงทิ้งกันเลยนะครับคือจะไม่มีโอกาสที่จะบอกว่าต้องมีการฟ้องขึ้นศาลเพื่อจะให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินแล้วไม่มีต่างคนต่างตัดสินด้วยอาวุธที่ตัวเองมีอยู่ถ้าตัวเองได้เปรียบก็จะต้องจัดการกับอีกฝ่ายหนึ่งทันทีนี่แหละครับคืออันตราย
ใช่ครับ
เรียกว่าบ้านเมืองไร้ขื่อไร้แปรแล้วล่ะไม่มีกระบวนการปกติที่จะทำให้มีความเชื่อมั่นได้ว่า ใครทำผิดกฎหมายจะได้รับการลงโทษตอนนี้ใครมีอาวุธใครได้เปรียบจัดการอีกฝ่ายหนึ่งทันทีครับ
ครับนั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดในอียิปต์นะครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย